ช่วงนี้เรื่องฟืนไฟต้องระมัดระวังเป็นพิเศษนะครับมีข่าวไฟไหม้ไม่เว้นแต่ละวันครับอย่างเมื่อคืนที่ผ่านมาครับก็เกิดเหตุไฟไหม้ที่การเคหะดอนเมืองนะครับจุดนั้นเจ้าหน้าที่เข้าไปตรวจสอบแล้วครับน่าจะมาจากระบบไฟฟ้าของที่นั่นแต่ที่หลายคนสนใจก็คือในห้องพักห้องนั้นเนี่ยมีสัตว์เลี้ยงอยู่เยอะนะครับ
ทางเจ้าของห้องเขาบอกว่าเขามีสัตว์เลี้ยงมากกว่า ยี่สิบเจ็ด ตัวค่ะ มีทั้งแมวสุนัขแล้วก็มีนกด้วยนะคะ
อืม
ซึ่งมีแมวตายไปถึง ยี่สิบเอ็ด ตัว ทางเจ้าหน้าที่มูลนิธิร่วมกตัญญูได้ช่วยเหลือนำซากไปกำจัดค่ะ เหตุเพลิงไหม้ห้องพักในการเคหะดอนเมืองความเสียหาย สี่ ห้อง จุดเกิดเหตุอยู่บริเวณชั้นหนึ่งค่ะ เจ้าหน้าที่เข้าไประงับเหตุอย่างรวดเร็ว ใช้เวลาไม่ถึง สิบ นาที แต่จากการตรวจสอบห้องต้นเพลิงพบว่าแมวที่เจ้าของเลี้ยงไว้ตายถึง ยี่สิบเอ็ด ตัว ซึ่งหลังจากเกิดเหตุค่ะตัวเจ้าหน้าที่มูลนิธิร่วมกตัญญูช่วยดำเนินการนำซากไปทำพิธีและเผาให้ นางอรยาสินทราวรินทร์เจ้าของห้องพักระบุว่าช่วงที่เกิดเหตุตัวเธออยู่ในห้องพักค่ะ แต่ว่าอยู่ด้านหลังและไม่ทราบว่าเกิดเพลิงไหม้เพราะคิดว่าเป็นบ้านฝั่งตรงข้าม แต่เมื่อทราบว่าเป็นบ้านของตัวเองก็ร้องขอความช่วยเหลือ แต่ไม่สามารถนำสิ่งของหรือว่าทรัพย์สินอะไรออกมาได้ รวมทั้งสัตว์ที่เลี้ยงไว้ซึ่งมีแมว ยี่สิบเจ็ด ตัว สุนัขหนึ่งตัว และมีนกด้วยอีกหนึ่งตัว สัตว์ที่เลี้ยงไว้ทั้งหมดเธอบอกว่ามีคนอื่นที่เลี้ยงไม่ไหว และรู้ว่าตัวเองรักสัตว์ก็เลยเอามาให้เลี้ยงต่อนะคะ ก็รับเลี้ยงเอาไว้ด้วยความสงสาร โดยเงินที่ใช้ซื้ออาหารก็เป็นเงินที่ได้มาจากการทำงานเป็นหมอนวดค่ะ
วิ่งเข้าไปแล้วแต่ตรงนี้คนเขาช่วยกันเยอะตรงนี้นะแล้วเราก็วิ่งไปเปิดประตู แต่พอเปิดประตู ก็พอดีมีผ้าอยู่ผืนนึงน้ำไม่มีอยู่หน้าบ้านเอาเทใส่ปิดปากมุดเข้าไป ไปได้หน่อยเดียวมันไปไม่ได้มันมืดหมดแล้วควันมันมาเนอะกะจะปล่อยมันให้มันออกทางโน้นได้ใช่ไหมเพราะรู้ว่าทางนี้มันออกไม่ได้ใช่ไหมมันเข้าไปไม่ได้แล้วที่ฉันพอออกมาคนเห็นก็ดึงป้าออก บอก ช่วยแมวก่อนช่วยแมวก่อน
ด้านผู้จัดการนิติบุคคลเคหะดอนเมืองครับบอกว่าในช่วงเกิดเหตุเนี่ยชาวบ้านช่วยกันนะครับทั้งนำถังดับเพลิงแล้วก็น้ำเข้ามาดับไฟก่อนที่เจ้าหน้าที่ดับเพลิงจะเข้ามาครับแต่เนื่องจากในห้องพักห้องนี้มีสิ่งของเครื่องใช้จำนวนมากครับทำให้ยากต่อการขนย้ายนะครับแล้วก็ทำให้เพลิงนั้นลุกลามได้ง่ายที่ผ่านมาได้รับการร้องเรียนจากผู้พักอาศัยคนอื่นๆครับบอกว่าได้รับผลกระทบเรื่องกลิ่นแล้วก็เสียงที่มาจากสัตว์เลี้ยงของห้องพักแห่งนี้นะครับซึ่งนิติบุคคลได้ตักเตือนแล้วก็ทำหนังสือแจ้งไปยังผู้พักอาศัยครับว่าไม่อนุญาตว่าไม่อนุญาตให้เลี้ยงสัตว์แต่ก็ยังไม่มีการปรับปรุงแก้ไขครับ
เขาเขาเลี้ยงนกด้วยครับเลี้ยงนกตัวนี้ด้วยเนี่ยนกไอ้นกพิราบอะไรพวกนี้ครับผมเขามาเขาเอาอาหารมาให้อะตอนเช้าๆอะไรเงี้ยครับผมแต่ผมก็พยายามจะ นั่นเขาไงแต่เขาแกเขาแกไม่สนใจอะไรเงี้ย
เราแสดงว่าเราเคยเข้าไปคุย
เราก็ทำอยู่เราก็จะทำอยู่เห็นว่าแกว่าแกแบบไม่สนใจอะไรเงี้ยอืมผมก็พยายามถ่ายรูปที่ว่าจะส่งไปที่โซเชียลนะแล้วให้ทางราชการเนี่ยเข้าเข้ามาเข้ามามาช่วยมาช่วยจัดการกับป้านี่ไง
ช่วงเช้าที่ผ่านมาเจ้าหน้าที่กองพิสูจน์หลักฐานและนายสาโรจน์พลฤทธิ์ผู้อำนวยการเขตดอนเมืองเข้าไปตรวจพื้นที่โดยเฉพาะบริเวณที่เป็นห้องต้นเพลิงนะคะโดยพบความเสียหายทั้งหมดมีสี่ห้องเป็นห้องต้นเพลิงและห้องข้างๆเสียหายอีกสามห้องและไฟยังลุกลามไหม้รถยนต์ที่จอดอยู่หน้าห้องพักเสียหายไปอีกหนึ่งคันส่วนสาเหตุของเพลิงไหม้นายสาโรจน์ระบุว่าขณะนี้ยังระบุแน่ชัดไม่ได้ว่าอะไรเป็นสาเหตุที่ทำให้เกิดเพลิงไหม้ต้องรอการตรวจสอบวิเคราะห์หลักฐานของตำรวจพิสูจน์หลักฐานนะคะแต่ว่าเบื้องต้นเจ้าหน้าที่ให้น้ำหนักไปที่อุปกรณ์ไฟฟ้าภายในห้องต้นเพลิงค่ะ